ครับก็สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nine on Street Channel นะครับ หาทำไปเรื่อยนะ Street RC วันนี้กลับมาในเรื่องราวของเจ้า Scania อาร์ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอส นะฮะ แปดคูณสี่ทับสี่นะครับ จากค่าย Tamiya นะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านั้นเป็นคลิปในเรื่องของการ unbox เปิดกล่องที่มีอุปกรณ์มาจากโรงงานมีอะไรกันบ้างนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ที่ผมเสริมเข้าไปนะครับ ที่ไม่ได้มีอยู่ในกล่องที่ติดมาจากโรงงานนะครับ ซึ่งวันนี้จะมีอะไรกันบ้างเนี่ยก็อย่างที่เห็นกันเลยค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของอุปกรณ์ก็จะมีเรื่องของไฟหน้านะครับล้อแสงสว่าง แล้วก็ชุดเสียงนะครับ ซึ่งมันไม่ได้มีอยู่ในตลาดทั่วไปด้วยนะฮะก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องอาศัยในเรื่องของการสั่งเนี่ยค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับ แล้วก็มีเรื่องของเนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันได้นะครับว่ามีอะไรกันบ้างครับวันนี้ครับ อ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะไปในเรื่องของการประกอบแบบจริงจังใน part ถัดไปนะครับ ซึ่งผมค้างเมื่อตอนคลิปที่แล้วเมื่อตอนคลิป unbox นะ ซึ่งผมจะบอกว่าในส่วนของอุปกรณ์ที่ไม่ได้มีมาให้ในกล่องนะครับสำหรับเจ้าตัว เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอส จาก Tamiya คันนี้เนี่ยก็คือหนึ่งเลยนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องมีนะครับเพิ่มขึ้นมาคือ servo servo เนี่ยจะเป็น servo เลี้ยวหนึ่งตัวนะครับ ขนาด ยี่สิบ กิโลหรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ แล้วก็ servo ที่ใช้สำหรับชักเกียร์นะครับตัวนี้นะครับชักเกียร์อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็น servo อะไรก็ได้ จะเป็น Futaba หรือจะเป็น Sanwa หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวหัวตรงนี้เนี่ยเขามีมาให้ทั้ง Sanwa และก็ Futaba ซึ่งโดยมาตรฐานแล้วส่วนมากแล้ว servo ที่เป็น servo จีน หรือจะเป็น digital servo หรือ high torque อะไรพวกนี้นะครับเขาจะเป็นของอหัวแกนเนี่ยที่เป็น metal gear แบบนี้นะซึ่งเดี๋ยวในคลิปประกอบจะเห็นนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ เพราะมันเป็นทองเหลืองข้างในนะครับนะฮะน็อตเขาก็จะมีมาให้แบบอรองรับ support ให้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของ servo นะครับ อย่างแรกที่จะต้องมีนะฮะมาตรฐานนะอุปกรณ์มาตรฐานหรือพื้นฐานเลยที่จะทำให้รถคันนี้สามารถวิ่งได้นะครับ อุปกรณ์ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของ อี เอส ซี นะครับ Speed Controller ตัวนี้เนี่ยเป็นของอ่า ที บี แอล อี ศูนย์สอง ครับ จากค่าย Tamiya นะฮะ ตัวนี้ก็จะได้ทั้ง Speed Controller ที่ได้ทั้ง brushless แล้วก็มอเตอร์ brush แปลงถ่านธรรมดานะครับ แล้วก็ผมได้ดำเนินการแปลงหัวเป็น T-plug เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าจะใช้ไฟค่อนข้างเยอะนะครับ จะไปใช้แบตเตอรี่ของ Tamiya ก็คงจะไม่ไหวหรือไม่พอนั่นเองนะครับ ก็จะมีในเรื่องของในส่วนของมอเตอร์กำลังขับ แล้วก็จะมีเรื่องของสีเสียงนะครับ แล้วก็เรื่องของแสงสว่างต่างๆนะครับ ในส่วนของมาตรฐาน อันนี้จะเป็นมาตรฐานแล้วนะครับ ก็คือ servo สองตัว เลี้ยวหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ชักเกียร์อีกหนึ่งตัว แล้วก็ในส่วนของ Speed Controller นะครับ อีกหนึ่งตัว และอุปกรณ์ถัดไปก็คือเป็นเรื่องของวิทยุนะครับ Radio Controller รีโมทที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็น เอ ที เก้า เอส นะครับ Pro นะแล้วก็ Receiver เนี่ยเป็น Receiver แบบ สิบสอง Channel เลยนะ สิบสอง ช่องอ่ะเพราะว่ามันในเรื่องของการควบคุมไฟ ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของเสียงอะไรต่างๆนะครับส่วนถัดไปนะครับผมก็จะไล่ไปตั้งแต่ ชิ้นเล็กๆก่อน ที่ไม่ได้มีอยู่ในกล่องนะครับแล้วผมสั่งเพิ่มเข้ามานั่นก็คือ Universal Joint นะครับซึ่งเป็นเพลาขับ อันนี้เป็นเพลาตัวที่สองนะครับที่ขับล้อหลัง จากเพลาคู่หน้าไปหาคู่หลังนะครับตัวนี้หนึ่งตัวนะฮะขนาดมันอยู่ที่ประมาณห้า สี่สิบห้าถึงห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นตัวชักยาวนะครับจากเกียร์ไปขับเพลาล้อหลังนะครับนะขนาดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หนึ่งร้อยห้าสิบสี่มิลลิเมตรนะครับแต่ทีนี้ผมสั่งเผื่อมาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งของผมมีเกียร์มีเกียร์ high torque เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับคือตัวนี้ นะครับเป็น planetary gear นะครับซึ่งมัน เป็นเกียร์ที่จะต้องหนุนเพิ่มเข้ามาจากตัวเกียร์ธรรมดานะครับซึ่งเป็นเป็นตัว high torque แรงบิดสูงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับที่ผมเพิ่มเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่จะต่อจากเกียร์ไปหาเพลามันก็จะมันก็จะสั้นลงไปอีกนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ ถัดไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของล้อ ล้อจะมีล้อคู่หน้านะครับทั้งหมดสองคู่ เป็นล้ออลูมิเนียมนะครับกระทะแบบนี้เลย เป็นกระทะแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นของอจากค่ายรีซูเหมือนกันนะครับ ก็มาในรูปแบบนี้ก็จะมีน็อตมาให้ แล้วก็จะมีดุมล้อลูกปืนอยู่ด้านในนี้นะครับแล้วก็จะเป็นกระทะสวมเข้าไปลักษณะเหมือนจะเป็นเหมือนการไขน็อตเลย จะเหมือนไขเหมือนกับของจริงทุกประการนะครับอ่าผมพอรอบนี้ผมเน้นแบบเสมือนจริงเลยเป็นแบบนี้เลยนะครับ หน้าเป็นหน้าหน้ากว้างนะฮะซึ่งรองรับกับยาง ที่เขามีมาให้ หน้ากว้างเห็นไหมครับเป็นลักษณะแบบนี้ นะฮะ ชุดหลัง นะครับชุดหลังเนี่ยคือตีเป็นล้อคู่แบบนี้เลยขันน็อตทุกตัวเหมือนกันนะครับทั้งหมดสิบกว่าตัวเนี่ย คู่หลังก็จะไปเข้ากับ ยางหน้าแคบนะที่มีมาให้กับโรงงานเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวตอนประกอบเหมือนกันครับจะได้เห็นนะฮะมีทั้งหมดอยู่สี่ชุดนะครับ อันนี้คือที่ไม่ได้มีมาในกล่องนะครับนะเป็นสี่ชุดทั้งหมด อันนี้คือด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้านะครับ อ่าเป็นชุดแบบนี้ ในส่วนของถัดไปนะครับ ชุดแรกที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างอันนี้เป็นไฟไซเรนนะครับไซเรนที่ติดอยู่บนหลังคาสองดวง นะครับจะเป็นแบบ ไฟที่เป็น rotation ที่เหมือนจริงมากสำหรับคู่นี้นะครับ ราคาก็อย่างที่เห็นนะฮะซึ่งในบ้านเรามีตัวแทนแล้วนะครับ อันนี้นะครับสำหรับคนคนไหนนะที่สนใจนะครับก็ลองดูได้ ในส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของเป็นไฟไซเรนอีกเหมือนกัน อันนี้เนี่ยดิวตรงมาจากต่างประเทศนะครับ ไฟชุดนี้นะฮะในบ้านเราไม่มีนะฮะ ก็เป็นไฟอ่าเหมือนกันครับเป็น rotation ที่เป็นลักษณะเหมือนไฟหมุนเสมือนจริงนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะได้หลาย step มากนะครับในการตั้งค่าอยู่ที่รีโมททั้งหมดเลยนะครับว่าเราจะให้เขา step แบบไหนจะหมุนหรือจะเป็นกระพริบอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวจะได้เห็นกันนะครับสำหรับไซเรนที่ติดเป็นคู่กลางนะครับ อี แอล ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับถ้าใครเล่น อาร์ ซี เราก็จะรู้อยู่แล้วนะครับในเรื่องของรถบังคับที่เป็น รถของทาง ทามิยาหรือเป็นรถรถบรรทุกรถ tractor truck อะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นชุดเสียงที่มี อุปกรณ์มาให้เป็นแบบนี้เลยแล้วก็มีไฟในตัวมีลำโพงนะครับ มี วี อาร์ ในการปรับตั้งค่าต่างๆอยู่ในนี้ทั้งหมดนะฮะส่วน ชุดไฟเนี่ยเขาจะมีตั้งแต่ เครื่องยนต์ วี หก วี แปด นะครับ Euro Truck นะเนี่ยเขียนไว้บอกหมดแล้วก็ผมก็ลอง test ทดสอบแล้วก็คือใช้งานได้ได้ค่อนข้างดีและเสมือนจริงมากนะครับ เวอร์ชันนี้ไม่มีสั่นนะครับนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้ต้องการจะให้มันสั่นอยู่แล้วด้วยนะครับซึ่งทามิยาเขามีมาให้ในชุด เอ็ม เอฟ ซี ศูนย์สามหรือศูนย์สองนะครับหลายๆท่านน่าจะพอจะรู้และเข้าใจอยู่แล้วนะครับสำหรับ เรื่องของชุดไฟของทามิยานะฮะ ถัดมานะครับ ตรงนี้จริงๆมีสองชุดนะครับอีกชุดหนึ่งกำลังกำลังเดินทางนะซึ่งยังมาไม่ถึงนะครับก็คือเป็นชุดอ่า control controller แอล อี ดี นะครับซึ่งสามารถคุมหลอดไฟได้นะครับปลั๊กที่มีอยู่ก็สอง สี่ นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง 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 ชุดนะครับสามารถที่จะสั่งค่าให้มัน เปิดอะไรเปิดอะไรปิดก่อนหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แล้วก็มีปลั๊กในส่วนนี้มาให้ด้วยนะครับเป็น ปลั๊กที่เขา แถมมาให้ที่ใช้ในงานของตัวแผงวงจรของเขาโดยเฉพาะนะครับ อ่าซึ่งตัวนี้ต้องใช้สองชุดแต่มีอยู่ชุดเดียวอีกชุดหนึ่งกำลังมาซึ่งยังไม่มาครับเดี๋ยวด้วยความใจร้อนของผม เดี๋ยวตอนประกอบจริงก็จะได้เห็นครับมันจะมีอยู่สองชุดนะฮะ อันนี้เป็นไฮไลท์เลยซึ่ง ผมใช้เวลาตามหามันอยู่นานมากนะครับแล้วก็ราคาไม่ถูกเลยอ่าอาจจะไม่ต้องใช้ B อ่า ยู บี ซี เสริมเข้าไปด้วยในการใช้ไฟห้าโวลต์นะครับแต่ทีนี้ผมจะลองดูว่า ถ้าเกิดในชุดนี้เนี่ยวัดไฟออกมาแล้วเนี่ยได้ห้าโวลต์เหมือนกัน ยู บี ซี ตัวนี้อาจจะไม่ต้องใช้นะครับสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่นอกเหนือหรือลูกเล่นที่นอกเหนือจากทามิยาออกไปนะก็จะมีตัวนี้เข้ามาเสริมด้วยนะครับในส่วนของที่เป็นของรีซูแบบนี้นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยเป็นอ่า อาร์ แอล เอ็น หกสิบเจ็ด นะครับ เป็นชุดไฟที่ ไว้ใช้สำหรับเนี่ยเขาทำมาสำหรับ Tamiya เลยนะสำหรับไฟชุดนี้นะครับนะ ลักษณะรูปร่างหน้าตามันเป็นแบบนี้ ด้านหลัง ทั้งหมดมีไฟครบทุกดวงนะครับ นะแล้วก็จะมีไฟต่ำไฟสูง fog light fog lamp นะครับ fog lamp low low headlamp แล้วก็จะมี ไฟสูงนะครับ high high lamp นะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็จะมีเรื่องของไฟ ไฟ daytime running light ก็มีนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยที่จะเป็นแบบกระพริบปกติ แล้วก็เป็น dynamic range นะครับ ก็คือสามารถที่จะวิ่งได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคงได้เห็นกันนะครับสำหรับ ตอนการตอนประกอบนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขามีอยู่สองฟังก์ชันนะครับ อันนี้เป็นแบบโคมไฟอย่างเดียว จะมีมาให้หนึ่งคู่นะครับสำหรับ Scania เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอส นะครับ ที่เป็นแบบ สิบ ล้อ และก็เป็นแบบ สิบสอง ล้อนะครับ ก็คือตัว เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอส แปดคูณสี่ทับสี่นะครับ ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นลักษณะรูปแบบประมาณนี้นะครับ อีกรูปแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันแต่กล่องเขาจะใหญ่กว่า ตัวนั้นจะมีกล่อง controller มาให้ด้วยนะฮะไว้ใช้สำหรับใส่กับตัว เอ็ม เอฟ ซี ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ตัวนั้นเนี่ยทำมาสำหรับ ชุดไฟของ Tamiya โดยเฉพาะ แต่ถ้าเกิดเป็นชุดไฟของรีซูหรือ หรือไม่ใช่ของรีซูก็ได้ครับ แต่คุณจะต้องมี ยู บี ซี ตัวนี้เสริมเข้ามานะฮะ แล้วที่เหลือเนี่ยก็ใช้วิธีการ เปิดปิด สวิตช์ซึ่งผมมองว่ามันไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ก็ต้องผ่านอุปกรณ์พวกนี้จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเขาคุมเนี่ยเขาคุมด้านลบ เขาไม่ได้คุมด้านบวกนะเดี๋ยวจะงงอีกว่าด้านลบด้านบวกยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะเล่นแล้วมา advance ขนาดนี้ได้ก็ต้องเป็นคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าสักนิดหนึ่งแล้วกันนะ นะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่ไม่ได้มีมาให้ นะครับใน ไม่ได้มีมาให้ในใน ในกล่อง ของ Tamiya นะครับ ก็คือไม่ได้มาจากโรงงานอ่ะ อันนี้คือทั้งหมดที่ผมเสริมเข้ามาเองนะครับ ใช้คำว่าสั่งเสริมเข้ามาเอง นะก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายแล้วก็คือตัว ขาไฟฟ้าที่ใช้สำหรับยกล้อคู่ที่สองนะครับ ก็คือล้อหน้าคู่ที่สองเนี่ยยกเก็บ ตัวนี้เป็นแบบมอเตอร์ speed controller ในตัวนะฮะก็ใช้วิธีการเสียบกับ receiver และสามารถสั่งการผ่านรีโมทได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ ที่รวบรวมมาเนี่ยผมถึงได้บอกว่าใช้เวลา ค่อนข้างนานในการรวบรวมมานะครับ แล้วก็เนี่ยจนกระทั่งถึงขั้นตอนทำคลิปที่ถ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการ แนะนำเกี่ยวเรื่องอุปกรณ์ที่ไม่ได้มีอยู่ในกล่องมาตรฐานมาเนี่ย ก็ยังมาไม่ครบนะครับเนี่ยที่ผมสั่งไปก็ยังมาไม่ครบนะก็ยังมีขาดเรื่องของไฟ roof นะครับไฟหลังคา แล้วก็จะมีเรื่องของไฟ อุปกรณ์ที่เป็น controller ตัวนี้ เนี่ยที่เป็นแผง controller ที่สั่งสั่งจาก receiver ได้โดยตรงโดยที่ไม่ต้องผ่านชุดนี้ ชุดนี้ต่างหากแล้วก็ชุดนี้อีกต่างหากครับที่จะสามารถสั่งให้ไฟหลังคาไฟสปอตไลท์หน้ารถเปิดปิดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ยังมาไม่ครบนะซึ่งผม dealer ตรงมาจาก จากต่างประเทศนะครับซึ่งในบ้านเราเนี่ย ไฟพวกนี้ ยังไม่มีนะครับยังไม่มีขายยังไม่มีใครเอาเข้ามาขายนะครับนี่ทั้งทั้งได้ตัว แอล อาร์ เอ็น หก หกสิบเจ็ด ตัวนี้ด้วยนะครับลักษณะในรูปแบบของอุปกรณ์ทั้งหมดก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับการประกอบเจ้าไอ้ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอส นะครับ Scania เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอส แปดคูณสี่ทับสี่นะฮะ ก็เดี๋ยว part ถัดไปก็จะเริ่มเป็นเรื่องของการประกอบอย่างจริงจังก็เริ่มจากเนี่ยนะครับ servo ตัวนี้แหละ แล้วก็ speed controller อันนี้เป็นของ Tamiya ซึ่งมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มันจะมีเรื่องของการตั้งค่า center ซึ่งจริงๆแล้วมีคลิปในต่างประเทศ เขาระบุสอนไว้นะครับว่าตั้งค่า center เกี่ยวกับเรื่องของรีโมทที่ไม่ใช่รีโมทของ Futaba ยังไงนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวอันนี้ผมแอบใช้คำว่าแอบเซตและตั้งค่าไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับนั่นก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับ Nine on Street Channel นะครับในเรื่องของการแนะนำอุปกรณ์ในการประกอบ เจ้าตัว Scania เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอส แปดคูณสี่ทับสี่นะก็หมดเวลาลงที่เท่านี้ part ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการประกอบนะครับสำหรับ Street RC วันนี้นะ แล้วก็ Street RC ในวันถัดไปนะครับอันนี้เป็น part เสริมที่เสริมมาจากการ unboxing นะครับเพราะคลิปนั้นยาวจริงๆสำหรับวันนี้สวัสดีเลยครับ